ดเนี่ยเดี๋ยวลมมันเข้าแอนก็ต้องวิ่งไปไอแค่นั้นเองก็อาจจะมีหลุดๆออกมาบ้างแค่นั้นก็เลยบอกไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นล่าสุดก็ไปหาหมอไป check up อะไร
ใช่ก็ไปพ่นไปทำทุกอย่างเพื่อให้แบบให้หายเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เสียงมันก็ยังแต่ก็ดีขึ้นแล้วนะคะแต่เสียงยังเปลี่ยนไม่ ยังไม่หายดีเท่าไหร่
อันนี้เป็นแค่อาการแค่ตรงนี้ไม่มีอาการอื่นนะ
อย่างอื่นไม่มีอะไรค่ะแค่ไอค่ะไอ100 วัน
เออ
ค่ะ ไอ100 วัน
ไอไหมคะ
อ่ะเป็นไงพี่แอนกับเรื่องนี้ในที่สุด
หนึ่ง
ก็ถึงวันนี้สักที
ในร้อยใช่ค่ะคือเมื่อกี้มีเรื่องอยากจะพูดเยอะแต่ก็ไม่อยากรบกวนเวลาของนักแสดงคนอื่นอยากให้ทุกคนฟังนักแสดงพูดมากกว่าคือแอนอะ สิ่งแรกที่แอนอยากเห็นคืออยากเห็นต่อกับย่า มาเจอกันเพราะว่าย่าแล้วก็ได้ลองกับนักแสดงอิสระ ที่เขาทำงานข้างนอกอย่างต่ออะไรเงี้ยมันเป็นเคมีใหม่ๆที่เรารู้สึกว่า
นอกค่าย
อย่างน้อยก็เป็นกำไรคนดูเนาะที่ได้เห็นแล้วก็ พอได้มาทำงานด้วยกันนะแอนก็ชื่นชมต่อจริงๆว่าเขาแบบเขาตั้งใจมากแล้วเป็นนักแสดงที่ทำการบ้านเยอะมากรวมทั้งย่าด้วยย่าเรารู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะพอเขามาเจอกัน มันเกิดเคมีอย่างนั้นจริงๆไงเลยอยากให้ทุกคนดู1ในร้อยไปทุกๆตอนจะเห็นการขยับความรู้สึกของทั้งสองคนเนี่ยแล้วก็1ในร้อยมันต้องการนักแสดงที่มีคาริสม่ามีเคมีส่วนตัวที่ต้องสร้างสรรค์เองโดยที่ตัวหนังสือ ในบทไม่ได้บอกนั้นนักแสดงทุกคนไม่ว่าจะเป็นหลิงหลิงเป็นมีนเป็นใครเป็นกิ๊กเนี่ยทุกคนได้นำพาสิ่งเหล่านั้นน่ะส่งเสริมเรื่องให้แอนด้วยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่น่ามองไปหมดสำหรับเรื่องนี้เลยอยากให้ทุกคนดูค่ะ
มันได้ภาพตรงตามที่เราต้องการเลยไหมคะอย่างย่ากับต่อ
มันเกินค่ะ พูดตรงๆว่ามันเกินจากที่แอน คาดคิดมันสวยงามเกินกว่าที่แอนคาดคิดในความเป็นผู้จัดเราแอนไม่เคยทำพีเรียดไม่เคยทำละครวินเทจแบบนี้มาก่อนเอาจริงๆแอนนึกไม่ออกเลยว่าแอนจะแตะได้เลเวลไหนอะไรเงี้ยแต่พอมันออกมาแอนเพิ่งรู้ว่าทีมงานแอนอะมีความเป็นศิลปินสูงมากไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเสื้อผ้านักแสดงทีม art DP อะไรเงี้ยทุกคนมีความจับจ้องแล้วอยากปล่อยของอะพอบอกเป็นวินเทจปุ๊บมีความคันไม้คันมือ
ซึ่งมันเป็นวินเทจที่ดูแบบดูทันสมัย
ดู
ยังดูแบบ
มันจะดูเป็นป๊อปขึ้นค่ะ
ค่ะ
อย่างที่บอกถ้าแอนอาจจะถ้าตรงยุคเป๊ะอ่ะแอนกลัวว่ามันจะดูขรึมไปหน่อยเพราะยุคนั้นมันเป็นจังหวะของช่วงนั้นพอดีอะไรเงี้ยเราก็เลยขอป๊อปขึ้นมานิดแล้วเราก็บอกเจตนากับคนดูไปเลยนะว่าเฉดที่เราอยากจะพาไปอ่ะคือเฉดนี้เขาจะได้ไม่ตกใจว่าเดี๋ยวคาดหวังว่าทุกอย่างต้องแบบ slow ช้าๆพูดช้าๆเดินช้าๆอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะเราอยากให้มันเป็นการเคลื่อนไหวปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พีเรีย
เป็นละครที่อุปสรรคเยอะเหมือนกันแต่พอมันทำออกมาแล้วก็
จริงๆอุปสรรคในเรื่องของความร้อนในเรื่องของทางเป็นสภาพแวดล้อมภายนอกมากกว่าแต่เรื่องนี้ สิ่งที่ไม่มีอุปสรรคเลยคือนักแสดงแอนโชคดีมากแอนเป็นคนเชื่อ destiny นะเชื่อแบบเชื่อพรหมลิขิตอะไรบางอย่างว่าพอบางอย่างมันเจอคนที่เป็นเคมีเดียวกันแล้วมันมาขยำรวมกันนะกลายเป็นว่าเขาอยู่กันได้แล้วเขาสร้างความสุขให้กับกองอะแอนเลยไม่มีปัญหาความขัดแย้งหรือแบบดราม่าอะไรใดๆในกองสำหรับนักแสดงเลยทุกคนรักกันดีค่ะโชคดีไป
รอบนี้เรียกใครเข้าห้องดำไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าบทมันไม่ได้มีอะไรต้องตีความซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างตอนนั้นที่เป็นโอ้กับย่าเนี่ยเรื่องว่าเข้าไปคุยกันเพราะว่าด้วยความที่เรื่องมันผ่านช่วงวัยหลายช่วงเราก็เลยจะต้องถามเขาว่า เขาอึดอัดอะไรไหมเขาติดขัดอะไรหรือเปล่าการที่เข้ามาคุยอ่ะมันเป็นการแลกเปลี่ยน ความคิดของนักแสดงเขาอาจจะรู้สึกว่าหนูไม่ได้อยากเล่นเวนี้หนูอึดอัดอะไรเงี้ยเราก็จะได้เปลี่ยนอะไรอย่างนั้นมากกว่าแต่พอ1ในร้อยอ่ะพี่แอลเขาควบคุมอย่างแบบอย่างดีมากอ่ะไม่มีใครแบบ สงสัยอะไรมันก็เลยผ่านไปได้อะไรเงี้ย
พี่แอนก่อน
ขอโทษค่ะ
ซึ่งห้องดำอะมันมีอยู่จริงแต่ว่าเราไม่ได้แบบเป็นการแบบว่า
ปิดรอบนี้ไม่ได้เปิดใช้
ไม่ได้ใช้มันไม่เรียกห้องน้ำค่ะมันคือห้องประชุมธรรมดาเนี่ยแหละค่ะเราก็เรียกมาถามเหมือนแอนเวลาแอนเล่นเกมรักทรยศเสร็จนะคะ
อ่า ค่ะ
ผู้กำกับก็จะเรียกเขาไปประชุมมันเหมือนเป็นการเช็คกันว่าโอเคไหมติดอะไรไหมมีอะไรที่ไม่อยากทำหรือมีอะไรที่ไม่เชื่อ เราก็จะพูดว่าอ๋อเรารู้สึกว่าเรากับอนันดารักกันตอนไหนนะทำไมเรารู้สึกยังไม่เชื่ออะไรเงี้ยเขาก็จะไปแก้ปัญหาให้เราไปเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องปกติสำหรับนักแสดงอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เวลาคนไปโบลอย่างเงี้ยเขียนมันก็จะเขียนไปในอีก
ไม่
way ว่าเราแบบไปทุบเขาหรือน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆในความจริงมันไม่ใช่แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่ากลัวใดๆ
น้องๆตอนที่มาแรกๆเกรงไหมคะแบบเพราะเราได้ยินกิตติศัพท์พี่แอนมาอะไรเงี้ยเกรง
คือต่อกับแอนอะเจอพูดถึงเรื่อง1ในร้อยเนาะต่อกับแอนน่ะเจอกันงานบ้านพี่แป้งเจอกันตามสังคมข้างนอกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแอนกับเขาชินกันอยู่แล้วไม่เขาไม่มี
ใช่ใช่ใช่
question อะไรกับแอนอยู่แล้วเพราะว่าแอนว่าต่อเขาเป็นคนแมนแมนแล้วเขาก็จะรู้ว่าแอนก็ว่าแอนตรงที่สุดแล้วอะมันก็มีอะไรซับซ้อนมันก็รู้จักกันดีแต่กับย่าไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเราอะสนิทกันแล้วก็รู้จักกันดีรวมทั้งนักแสดงทุกคนที่เห็นเนี่ยมีนก็เล่นละครซุปตา2550กันมากิ๊กก็เป็นเพื่อนกันมา 20-30 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลิงหลิงอาจจะเพิ่งมาเจอแต่ก็ค่อยๆจูนกันอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรก็ทุกคนดีหมดเลย
อืมจริงๆมันกดดันสำหรับพี่แอนไหมพอเป็นแอนทองประสมเป็นผู้จัด
ก็ด้วยแหละพอความเป็นเราเนาะคนเขาก็อาจจะแบบ
เออเออ
แอนในฐานะนักแสดงอ่ะแอนก็ตั้งใจทำงานรับงานแหละแอนก็เลือกของแอนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นในความเป็นผู้จัดน่ะคนก็อาจจะคิดว่าแอนก็ต้อง set standard ไว้แบบ
อืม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 
ในเลเวลใกล้กันอะไรเงี้ยแต่แน่นอนแอนเป็นอย่างนั้นก็คือเราก็พยายามทำให้มันดีทั้งสองขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมแล้วยิ่งตอนนี้มาต้องทำงานกับพี่แอลอีก
ใช่ค่ะ
คนก็เลยคาดหวังว่ามันจะต้องออกมาเป็น
ไปด้วยกัน
perfectionist เรา
ใช่ใช่ค่ะคือแอนกับพี่แอลมันก็เป็นเหมือนนักผจญภัยที่เป็น partner กันที่เราต้องเจอ โจทย์ที่เปลี่ยนไปในทุกช่วงเวลามันก็จะมีทั้งที่หยิบถูกหยิบผิดพลาดใช่ไม่ใช่เราก็เรียนรู้กันไปแต่ว่าแน่ๆคือสิ่งที่เราสองคนทำเรารักในงานเราเราอยากทำให้มันดีที่สุดและอยากให้คนดูมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแอนกับพี่แอลก็จะเป็นคนที่แบบมองกันรู้เรื่องคือมันเหมือน มันทันมือกันแล้วอะ
แสดงว่าไม่ต้องคนละครึ่งทางคือพร้อมที่ไปทางเดียวกันเลย
ไปด้วยกัน
มองตารู้ใจ
ใช่ ใช่ถ้าแอนหมดแรงปุ๊บพี่แอลรับมือไปได้เลยค่ะสามารถ lead คนเดียวได้เลยอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าพี่แอลไม่ไหวแล้วนะแอนรับไปหน่อยอย่างเงี้ย ไปจัดการให้พี่ทีอะไรเงี้ยคือมันไม่ต้องมานั่ง ตีความอะไรกันเยอะแยะ
อืม
ค่ะ
อืม
สิ่งที่พี่แอนอยากให้คนดูได้เห็นจากเรื่องเนี้ยค่ะความตั้งใจที่สุดเลยคืออะไรคะ
แอนอยากให้คนดูมีความสุข จริงๆนะทำละครไม่มีอะไรเลยอะอยากให้คนดูดูและมีความสุขกับการดูอะไรเงี้ยที่ผ่านมาแอนก็ทำละครหลายเฉดมากปัญญาชนก้นครัวสามีตีตาแอบรักออนไลน์แอบรักคุณสามีแค้นอะไรเงี้ยแอนก็ทำของแอนไปขึ้นลงเป็นกราฟไปอะไรเงี้ยพอมาถึงเรื่องนี้เราบอกเฮ้ย วันนี้ mood อยากได้ละคร feel good ก็เลยหยิบเรื่องนี้มาแล้วคุณค่าของตัวละครของคุณพระคือดีงามมากเรารู้สึกเราอยากให้ทุกคนรู้จักผู้ชายคนนี้อะไรเงี้ย
เตรียม
คือมีหนึ่งในร้อยจริงๆ
ใน อ่า
เตรียมจีบเรื่องต่อไปเลยไหมคะพี่ต่อ
พี่แอนในพี่แอนใน
ถ้ามีโอกาสถ้าเขายังไม่เข็ดแอนนะ
โอ้ย
แอนรักเขาอะไรก็ยอมรับว่ารักเขาอะไรเงี้ยว่าเขา คือเวลานักแสดงที่เขาใช้หัวใจทำงานเราจะรู้สึกชื่นชมอะแต่จริงๆทุกคนที่ทำกับแอนเป็นอย่างนั้นหมดนะคะเพียงแต่วันนี้เราพูดถึงแค่คนนี้อะไรเงี้ยค่ะไม่ได้อยากให้เอาไปเปรียบเทียบหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแอนรักเขาเพราะว่าแอนก็เพิ่งรู้จักเขาในการทำงานร่วมกันในแบบทุกวันที่เหลือคือเราเจอกันแต่ข้างนอกพอมาตรงนี้เรารู้สึกว่าเราเฮ้ยเราเจอเด็กที่นั่งอ่านบทตีความเดินมาถามอันนี้มันเป็นอะไรเสร็จแล้วขอเช็คสีเช็คเสียงเช็คว่าตัวเองทำได้ดีไหมเสื้อผ้าผมวันนี้ผมรู้สึกผมได้คือมันมี feedback นี้เราชื่นใจไงนึกออกไหมคะแต่
ตามหาแบบนี้มา
คือมีอยู่เรื่อยๆค่ะแต่เขาเป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นแบบนั้นเราก็
ค่ะ
คือที่เขาพร้อมจะไปกับเรา
เลยจะชื่นชมใช่อะไรเงี้ยคือที่มันเซอร์ไพรส์เพราะไม่เคยทำงานก็เลยแบบอ๋อเขาเป็นแบบนี้
มาเจอแล้วประทับใจเลย
อ่า
ใช่แอนเลยชอบเขาอะไรอย่างเงี้ย
จะมีโอกาส
พี่แอนในฐานะที่เราเป็นผู้จัดเราได้ทดลองเฉดใหม่ๆอ่ะ มันจะต้องมีภาวะความเสี่ยงหรือมีความกดดันตรงนี้พี่แอนจัดการกับตรงนั้นยังไงบ้างครับ
ก็อย่างที่บอกค่ะบางทีเราคิดว่าสิ่งนี้เราทำเราคาดการณ์ก่อนแล้วด้วยนะว่า เรามี intention เรามีความตั้งใจอยากไปเวนี้ถ้าไปอย่างเงี้ยคนดูน่าจะรับได้นะน่าจะเข้าใจนะเราก็ต้องคิดในเวนี้ก่อน
คาดเลยหมดแล้ว อืมอืม
แต่พอมันทำออกมามันจะมีก้อนบางก้อนที่รับได้มากๆอีกบางจุดเขาก็อาจจะรับไม่ได้ไม่เข้าใจ
อืมอืม อืม
ก็คือมันเป็นการ learning เรียนรู้ของแอนไปเรื่อยๆถ้าไม่เข้าใจไม่เข้าใจเพราะอะไรเอาเพราะแบบนี้ถ้าคุยกันด้วยเหตุผลอ่ะแอนก็ จับความคิดเขามาแล้วเราก็จะได้เรียนรู้ว่าต่อไปเวลาเราทำชิ้นงานอะไรหรืออะไรเงี้ยเราจะได้ปรับแต่ถ้าอันไหนที่ดีอยู่แล้วอันนี้แสดงว่าการตัดสินใจของเราเฉียบคมแล้วอะไรอย่างเงี้ยแอนก็ได้แต่เอามาประเมินตัวเองไปเรื่อยๆเพราะว่าแอนไม่ได้ทำละครให้เราดูเองคนเดียว
ค่ะ
เราก็ต้องฟังความคิดเห็นคนที่เขาดูแบบ แต่เป็นความคิดเห็นที่
มีเหตุผล
ต้องมาแบบมีเหตุผลกันนะอะไรอย่างเงี้ยว่ากันด้วยตามความรู้สึกด้วยอยู่ในเส้นของเหตุผลอะไรเงี้ยแอนก็จะเอามาใช้ประโยชน์ในการปรับตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เห็นผู้จัดในซีนบ้างไหมคะในเรื่องนี้มีแจมไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่ได้เล่นเองเลยค่ะไม่มีเวลาเลยค่ะค่ะ
อืมแสดงว่าพี่แอนก็ยอมรับทุกคอมเมนต์ที่แนะนำที่ แบบว่าดูจริงแล้วก็แบบว่ามา
เข้ามา
คือจะมีคอมเมนต์ที่เขา ให้มุมมองที่เขาชอบเพราะอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บวกเนาะเราก็เก็บไว้เราถือว่าโอเคอันนี้เราได้แล้วแต่ถ้าคอมเมนต์เนี่ยไม่ชอบเลยไม่ชอบเพราะแบบนี้เหตุนี้เหตุนี้อ่ะเราเข้าใจแล้วเขาสงสัยอะไรเราเข้าใจแต่ถ้าเป็นคอมเมนต์แบบลักษณะของการโจมตีความเกลียดชัง
อืม อ่าอ่า
หรือไม่ได้อยู่ในร่องของความ ใช้คำว่าอะไรอะ
อ่าคือไม่ได้อยู่ในพื้นฐานเหตุผลว่า
อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยแอนก็จะถือว่าเราไม่สามารถไปควบคุมตรงนั้นได้เราก็ต้องละไว้
จริงๆพี่แอนท้อไหมเพราะด้วยความเราพยายามจะทำสิ่งใหม่ๆที่หลายคนคาดหวังแต่บางทีเขารู้สึกแบบว่าทำไมทำไมทำไมอย่างเงี้ย
ก็มันก็มีบ้างเพราะคนทำงานเราก็อ้าวเหรอไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ค่ะแต่ว่า คนเรามันมี on on off off อยู่แล้วอะเราก็ต้องยอมรับว่าบางทีมันเหมือนเราโดนผลักเราก็ต้องมีเซใช่ไหมแต่เดี๋ยวเราก็ต้องกลับมา
อืมอืมอืม อืมอืม
ยืนให้ได้อะชีวิตมันต้องไปต่ออะนึกไหมคะเราไม่ใช่แบบจะกดตัวเองให้แบบ ให้รู้สึกแย่อะไรเงี้ยแอนก็ไปต่อ
หรือว่าเพราะเป็นพี่แอนเขาเลยคาดหวังว่ามันจะต้องเป็น masterpiece คำว่าแอนทองประสม
แอนว่าเขาก็คงคาดหวังกับทุกคนนะคะแต่ของแอนอาจจะโดนเล่นข่าวเยอะหน่อย
เล่นเยอะ โดนเล่นเยอะไป
ขอโทษจริงๆคือโดนจับจ้องไม่แปลกเพราะเราทำงานมาแล้วแอนเป็นนักแสดงด้วย
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
แอนเข้าใจบริบทตรงนี้มากๆเข้าใจสุดๆค่ะ
อย่างกับล่าสุดขออนุญาตถามเลยแล้วกันมันเป็นที่
แค่เรานานก่อนไหมคะ
คนวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะเลยกับบท
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาของโลกหมุนรอบ
อ๋อใช่ก็จริงๆโลกหมุนรอบเธอเนี่ยโดยความตั้งใจโจทย์แรกของทางทีมเราเนี่ยก็คือว่า เราต้องการนำเสนอตัวละครที่เป็นสีเทา เป็นตัวละครที่เป็น coming of age คือมีการเติบโตและการเรียนรู้ในแต่ละช่วงวัยเช่นเราเป็นเด็กวันนี้เราคิดได้แค่นี้พออีกช่วงวัยหนึ่งเราเติบโตเราเรียนรู้ไปอีกแบบหนึ่งการคิดในวันนั้นมันไม่ใช่แล้วมันส่งผลลัพธ์อะไรกับเราในตอนเราโตขึ้นอะไรเงี้ยมันเป็นตัวละครมันจะ มีความหมุนเวียนเป็นมนุษย์ปกติ แต่พอออกมาบางทีตัวละครบางการตัดสินใจของตัวละครในบางจุดคนดูเขาอาจจะไม่ได้คิดว่าไม่ได้อยากให้ตัดสินใจแบบนี้เขาก็จะไม่ถูกใจเขาเราก็เข้าใจตรงนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะเราก็
อืม
ถ้าเขาถามเปิดโอกาสให้เราอธิบายเราก็อธิบายไปว่าเพราะอะไรเขาถึงทำแบบนี้อะไรเงี้ย
จริงจริงๆตอนที่มีการคุยกันว่าจะต้องมี ฉากแบบนั้นหรือว่าเรื่องที่ต้องพาไปในทางนั้นน่ะเราคาดการณ์ไหมคะว่ากระแสสังคมมันจะออกมามันจะต้องมีตีกลับมาแบบนี้อย่างรุนแรง
แอนคิดว่าเขาคงมีถามแต่เราก็ไม่ได้คิดถึงความรุนแรงว่าเป็นเบอร์ไหนอะไรเงี้ย
อ่ะ
แป๊บนึงให้แม่ แต่ทำงานหนัก
เราก็อาจจะไม่ได้คิดว่าโอ้ความรุนแรงเป็นเบอร์ 10
ไม่เพราะว่า ตีความเขาตีความอืม
เรารู้อยู่แล้วว่าอาจจะต้องมีสงสัยแล้วก็อาจจะ มีคำถามแน่นอนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเพราะว่าตั้งแต่วันแรกพี่แอนบอกไปแล้วว่าทุกตัวละครคือสีเทาแล้วมันคือชีวิตจริงของเขา
ใช่ค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าบางคนอาจจะแบบไม่อยากเห็นคนนี้ตัดสินใจแบบนี้อ่ะไม่อยากเห็นนางเอกของฉันทำแบบนี้
อืมอืมอืม
ค่ะ
อืม
เข้าใจสุดๆเลยเพราะว่าเราก็รู้ว่าเขาแบบเขารักของเขาอะไรเงี้ย
เออเพราะอย่างหลายคนมองว่าไม่อยากให้พระเอกกับนางเอกสีเทาอยากให้เป็นสีขาวที่รู้สึกว่า
ค่ะ
ถูกเขาเรียก
เป็นละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกคันลองความ
ถูกคันรองตามไงตรงนี้พี่แอน ยังไงกับบริบทตรงนี้ที่ทุกคนยังคิดว่านางเอกพระเอกต้องเป็นแบบว่า
ต้องเป็นอย่างนั้นเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ถ้าเราจะทำละครในเรื่องต่อไปอะ
อืม
แอนก็ต้องหาละครที่เป็นทางเฉดเนี้ย
อืม
อ่า
ที่เป็นตัวละครไปในทางนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะก็จะชัดเจนไปเลย
อืม
ก็ไม่ต้องนำเสนอแบบเทาแค่นั้นเองค่ะเพราะว่าอันนี้มันทำแล้ว
เออ อ่า
มันไปแบบของมันแล้วให้มันไปในให้มันจนจบของมันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสิ่งที่พี่แอนอยากบอกกับคนดูมากที่สุดตอนนี้ที่บางคนเขาอาจจะรู้สึกว่า
อืม ยังมีความติ๊งใน
แล้วก็
ติ๊งในสิ่งที่
อ่ะสุดท้ายสุดท้ายแล้วสุดท้าย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ยังสงสัยในทุกๆ
แล้วค่ะสุดท้ายแล้ว
EP ที่เกิดขึ้นพี่แอนอยากจะ
บอกอะไรกับคนดู
แฟนคนดูโลกหมุนรอบ
ต้นคอหน่อยไหมคะ
ได้ค่ะ
หนูก็คันหนูก็คัน
เราได้กวนพี่แอนแล้วค่ะ
คำถามสุดท้ายแล้วครับพี่แอนคำถามสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
กับคนที่ยังมี
เดี๋ยวนะเอาคำถามอีกที
โอเค
อยากจะบอกอะไรกับคนดูที่เขาจะแบบว่า
คำถาม
เป็นคำถามที่อาจจะใช้คำว่าอาจจะผิดหวังกับตัวละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ที่ไม่ได้เป็นตามที่บริบทละครที่เขาเคยดูมา
อย่างที่บอกแอนเข้าใจและเคารพทุกความคิดเห็นนะคะที่เขามีเจตนาที่ดีในการจะ feedback แอนก็จะได้เรียนรู้แล้วก็จดจำว่าทิศทางแบบนี้เขาอาจจะไม่ค่อยปลื้มเราก็จะพยายามเราในฐานะคนทำเราต้องการคนดูแล้วถ้าอันนี้
อืม
เราก็จะไว้ปรับตัวเองว่าต่อไปเรานำเสนอเราก็เลือก way นี้อาจจะ
อืม
safe กว่า
อืม
แต่ถ้าวันหนึ่งเราอยากจะทำละครที่เป็นมุมที่ไม่ safe อีกเราก็ต้องทำการบ้านในอีกรูปแบบหนึ่งณเวลาตรงนั้นเดี๋ยวมันจะบอกเราเองว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม อืม
เราต้องให้เกียรติหรือให้เครดิตกับเขาเรียกนะให้พื้นที่กับคนที่เขาชอบด้วยอันนี้เราก็ขอบคุณที่หลายๆคนก็
อ่า
เข้าใจ
ยังเข้าใจทิศทางอะไรเงี้ยแต่สำหรับคนที่มีคำถามอันนี้แอนก็ได้แต่ว่า ค่อยๆย่อยสิ่งที่เขา feedback มาแล้วเราก็จดจำไว้แล้วก็
อืม
อันไหนปรับได้เราปรับอันไหนที่เรารู้สึกเฮ้ยอันนี้เป็นกำลังใจไปต่อแอนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทีมงานทุกคนตั้งใจทำงานกัน
อืม
100% นักแสดงทุกคนใช้หัวใจเล่นอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเจมส์เนี่ยถึงคือเจมส์อะแอนไม่รู้จะชมยังไงเหมือนเป็นน้องชายอะคือชมกันจนแบบ คือเรารักกันเกินกว่านั้นน่ะนึกออกไหมคะเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานให้เราไม่ว่าจะเจอโจทย์อะไรอะไรใดๆอะไรเงี้ยเขาก็ทำให้เราเต็มที่รวมทั้งโบรวมทั้งไอซ์และคนอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าทุกคนแบบได้ทำได้แอคได้เล่นได้ทำการแสดงในแบบที่ก็ท้าทายเขาในมุมของการเป็นนักแสดงนะคะรวมทั้งนัทมีเรียด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมเดินทางกับแอนแล้วก็นำเสนอสิ่งนี้ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
เหลืออีกสองตอน
อืม
เหลืออีก2ตอนใช่ก็เนี่ยแหละก็จะเป็นจุดที่ถ้าใครมีคำถามหรือมีความสงสัยบางอย่างมันก็จะถูกย่อยแล้วตอบอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า อะไรคืออะไรเพราะชีวิตบางทีมันก็ เราทำสิ่งนี้ไปก็ไม่ได้หมายความว่า1บวก1เราจะหลุดเป็น1บวก1จะเป็น2บางที1บวก1ทำไมเราไม่ได้2ทำไมเราได้1ชีวิตมันบางทีทำไมเราติดลบทั้งๆที่เราตั้งใจมันคือชีวิตนึกออกไหมคะแต่ถ้าบางคนแบบเฮ้ยบางทีเขาออกแรงนิดเดียวอะแต่ทำไมเขาได้คะแนนถึง10นี่คือชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่โอเคมันอาจจะเลียวไปหน่อยในบางมุมของคนที่เขาต้องการน้ำหล่อเลี้ยงทางจิตใจแอนเข้าใจได้ก็เดี๋ยวก็เป็นหน้าที่ของเราว่าต่อไปเราทำละครแล้วก็ต้องจับทิศหน่อย อะไรแต่อันเนี้ยแอนก็ถือว่าเป็นความตั้งใจนะคะแล้วแอนก็ยังภูมิใจ ในความตั้งใจของทีมงานทุกๆคนแล้วก็ยังขอบคุณที่ยังมีกลุ่มคนที่เขาดูเรื่องของแอนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่แอนถ่ายรูปก่อนนะคะ
ค่ะ